เย้ แต่งแล้วนะ เย้ ออกเรือนแล้วนะ เย้
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออก
ที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัวณสถานที่จัดเลี้ยงโรงแรมวันนี้เป็นวันดีในระหว่างนี้ทุกท่านสามารถรับของว่าง
ก่อนดีรับก่อนรับก่อนรับก่อนรับรับรับก่อนรับก่อน
ให้ซองก่อนลูกต้องให้ซองก่อน
รับก่อนต้องรับก่อน อย่าปล่อยนะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ให้
เปิดทางให้ได้ไหม
เปิดทางให้ได้ไหม
เปิดทางให้ได้ไหมอ่ะถ้าเปิดปล่อยได้เลยอ่าโอเค โอเค
น้องน้องน้องปล่อยนะครับ
อ่า ไปทางให้
บ๊ายบายไปขึ้นอ่ะไป ไปแล้วนะบ๊ายบาย
พี่กบพี่กบเราก็เอาเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็
วันนี้อิ่มแน่เลย
เดินแบ่งเป็นสอง หยอกหยอกครับ
อ่า นี่ยังมี
นี่ยังมีนี่ของจริงอยู่นี่ของจริงอยู่นี่
จริงอยู่นี่จ้า
แบบนี้ทำอะไรดีครับ
ถามว่า เออ จะมีน้องเลยไหม
อ๋อ เดี๋ยวต้อง
โอ้ยโอ้ย
ก็จะต้องมีครับมี
มีเลยนะ
สุขภาพ
บอกว่ามีน้องเร็วๆนะคะลุงเจมส์ โอเคค่ะ
อันนี้ อันนี้ให้เลย
ให้เลย
ให้สิคะ คุณเจมส์คะไม่ตรงยังค่ะ
โอเคครับ
ง่ายดี
เย้
เดี๋ยวเราว่าหลังๆผมน่ากลัวหลังๆดิ
หลังๆน่ากลัว
นั่นไงอีกหลายด่านเลย
นี่หลายด้าน
อีกหลายด่านเลย เพื่อนเจ้าสาวเยอะไง
มีเยอะ
เออ
มีเยอะเลยเดี๋ยวไปอีกต่อ
อีกตอนนึง ไปดักข้างหน้าอีกรอบหนึง
เพื่อนเจ้าสาวเยอะไง
ได้ยินให้พี่อ๊อฟตอบกลับทำยังไงก็ได้
ตะโกนไง
ตะโกนไปเลย
ตะโกนสิ ฝั่งนู้นเราฟังเสียงนะครับ
พี่บ๊อบ
แต่จะไม่ค่อยบอกด้วยเลย
อ่า